สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้นะคะตันก็หยิบกระเป๋ามารีวิวให้ดูกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเป็นรุ่นหนึ่งที่น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็น detail ที่ หลายๆคนเนี่ยต้องชอบแน่นอนเลยค่ะ วันนี้นะคะตันหยิบมาเป็นนี่เลยนะคะ Chanel นั่นเองค่ะ ใบนี้นะคะเขาเป็นรุ่น 8 นิ้วนั่นเองค่ะ แล้วก็หนังนะคะเขาจะเป็นหนังแลมนะคะ สัมผัสแล้วจะนุ่มมือมากๆเลยนะคะ แล้วก็ มีความเงานะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็สังเกตไหมคะว่าหนังเขายังป่องๆสวยอยู่เลยนะคะนี่นะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะอะไหล่เขาจะเป็นอะไหล่สีเงินนะคะ detail ที่ตันบอกเนี่ยอยู่ตรงนี้ทุกคน น่ารักไหมล่ะ นี่นะคะให้ดูนะคะ มีความวิบวับมากๆเลยนะคะ น่ารักมากๆนะคะ ไซส์ 8 นิ้วเนี่ยก็กำลังดีด้วยนะคะเดี๋ยวตันหมุนตัวน้องให้ดูก่อนนะ ใบนี้นะคะทรงสวยอยู่เลยนะคะ ใช้น้อยมากๆ นี่ มุมอะไรน้องก็ยังสวยนะคะ ไม่มีถลอกนะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ เปิดมานี่นะคะ เขาจะเป็นช่อง ก็สามารถที่จะใส่โทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็กระเป๋าสตางค์ใบยาวก็ยังใส่ได้นะคะสำหรับ รุ่นนี้นะคะ ก็เดี๋ยวตันแปะไซส์ให้ตรงนี้นะคะ จะได้ลองเอาไปเทียบไซส์กันดูนะคะ ว่ากระเป๋าสตางค์ที่คุณมีสามารถจะใส่ได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ด้านในนี่เขามีช่องซิปด้วยนะคะ บริเวณนี้นะคะใบนี้เนี่ยหัวซิปนะคะ ยังไม่ได้แกะสติกเกอร์ออกเลยนะคะ ดูใน detail นะคะของสายเนาะแล้วก็ ตัวห้อยนะคะ ตัว charm ที่เขาให้มานะคะ ก็คือรายละเอียดเขาดีนะคะ แล้วก็สวยน่ารักมากๆ ใบนี้นะคะ ตัวเพชรเนี่ยยังอยู่ครบนะคะ เพชรมุกอยู่ครบนะคะ ทุกคนไม่มีหลุดหายนะ แล้วก็ถ้าอยากรู้นะคะว่า holo ของกับน้องกระเป๋าใบนี้นะคะ เป็น holo อะไร ให้มาดูด้านในนะคะ เดี๋ยวนะ นี่บริเวณตรงนี้ น่าจะสะท้อนนิดนึงนะคะ ตรงบริเวณตรงนี้นะคะ ทุกคนลองแหวกดูนะคะ มันจะมีสติกเกอร์นะคะ แปะ holo อยู่ด้านในนะ อย่างใบนี้นะคะ ก็จะเป็น holo 19 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวตาลจะแปะวิธีการอ่านนะคะ ปีของน้องกระเป๋า Chanel นะคะ ด้วยการอ่านโฮโลแกรมนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ดูเนาะ แล้วก็จะได้นำไปใช้อ่านกันนะคะ หรือถ้าหากว่าท่านใดนะคะ คิดว่า ตัว ไกด์ของเราเนี่ยมีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมแชร์กันด้วยนะคะ สามารถ save เก็บไปใช้กันได้นะคะ แล้วอย่างที่ตาลเคยบอกไปนะคะว่าในกระเป๋าเนี่ยจะมีสติกเกอร์ holo ใช่ไหมก็ต้องมีการ์ดด้วยนะคะ นี่การ์ดของเขาก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ กรอบนะคะก็ต้องเป็นสีทองเนาะหันมาอีกด้านหนึ่งนะคะเขาจะมีชุดตัวเลขนะคะ ซึ่งเราก็จะอ่าน2ตัวด้านหน้านะคะ แล้วก็ชุดตัวเลขตรงนี้นะคะ ก็จะต้องตรงกับเลขที่มีในกระเป๋าด้วย แล้วก็ลอง คลิกตรงนี้ดูนะคะ ทุกคนก็จะเห็นเป็นโลโก้สีสีไขว้อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะเกือบลืมเลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยเขามีช่องที่เราสามารถจะใส่การ์ดนะคะ หรือใส่ของเล็กๆน้อยๆตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็สำหรับน้อง Chanel ไซส์ 8 นะคะ หนัง lamb ใบนี้นะคะ สีดำด้วยนะคะ แต่งตัวได้ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็เข้าได้ง่ายกับทุกชุดนะคะ ใบน้องเล็กน่ารักกระทัดรัดพอดีเลยนะคะ ใส่ของกระจุกกระจิกไปออกงานได้นะคะ ไปเที่ยวก็ได้นะคะ เป็นใบที่น่ารักน่าสะสมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ detail เขาแบบ น่ารักมากๆจริงๆนะคะ อันนี้เนี่ยมีพิเศษนะคะ เฉพาะปีบางปีเท่านั้นนะคะ แล้วก็เขาจะไม่มีการทำเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายสะสมเนี่ยต้องมีเลยนะคะ แล้วก็โฮโล 19 นี่บอกเลยว่าเป็นโฮโลในตำนานนะคะ ดูสิว่าหนังป่องมากๆเลยนะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆใหม่ๆแบบนี้ค่ะ ท่านใดที่ชมรีวิวแล้วถูกใจอยากจะได้น้องกระเป๋านะคะ ก็ add ไลน์ @whitebrandname ตรงนี้เลยนะคะ เข้าไปสอบถามกันได้ทางนี้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าท่านใดอยากติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ เราจะอัปเดตใน Line Open Chat ในนี้นะคะ แล้วก็ฝากกด Follow ให้กับ Instagram ของร้าน WHITE BRANDNAME ด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการจะซื้อหรือว่าจะขายร้านของเราก็มีบริการนะคะ หน้าร้านของเราอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ